สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้จะพามาดู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับพี่น้อง ว่ากบภาคใต้ จะเลี้ยงแล้วขยายพันธุ์ได้ไหมครับพี่น้องติดตามเลยครับ เอานี่ครับป๋าเจ้าของบ่อกบครับนี่ครับเจ้าของพ่อพันธุ์กบ ในกบจักพันตัวเนี่ยที่เลี้ยงอยู่นี่ป๋า
โอ้เยอะครับ
เยอะจักตัวจักตัวเยอะมีสองตัวตัวผู้กับตัวเมีย
อ่า ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อนี่ครับ
อืม
มาเพาะมาเพาะพันธุ์กบขายครับตอนเนี้ย เสียเสียเสียชุมพรครับ เสียสุรัตน์มาเพาะพันธุ์กบขายนี่ครับมาดูกบครับนี่ครับ นี่ครับกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับนี่ ขยายพันธุ์ได้หลายอยู่พี่น้องนี่ กบภาคใต้ครับ ซื้อมาสดๆแล้วก็มาขยายพันธุ์ นี่ครับ เจ้าของเข้าบ้านแล้วครับเจ้าของไว้ให้เดินดูเองก็เดินดูสักหน่อยครับพี่น้องนี่ นี่ครับอันนี้บอนี่ก็บอลูกครับ บอนี่บอลูกกบครับ โอ้เขาดูยาก นะครับ บอลูกกบ เปิดไม่รู้ก็เปิดตรงไหนครับ เจ้าของไม่ได้อยู่ก็เลยเปิดไม่ถูก นี่ครับพี่น้องอันนี้ลูกกบครับขยายพันธุ์ออกจากแม่มันแล้วครับนี่
ตั้งใจไว้
นี่ครับลูกกบ ตัวใหญ่แล้วครับ
จะเอาใส่ในขวดไอ้โซดาไว้
ตัวใหญ่แล้วครับ แต่ไม่หลายแล้วครับพี่น้องมีประมาณ
มาบอกเครื่องมา
ห้าสิบกว่าตัวครับพี่น้อง กบ กบเลี้ยงครับ เอามาเลี้ยงมาอยู่ภาคใต้มาเลี้ยงอยู่ชุมพรนี่ มาขยายพันธุ์ดูเลยเลยเลยขยายติดครับพี่น้อง นี่ครับลูกลูกเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ดูพวก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับมีตัวตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง จับคู่กันจับคู่กันเลยครับ สมกับกบอะครับตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ยังใหญ่เลยครับพี่น้อง ยังใหญ่เลย มีอยู่จากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบกว่าตัวครับพี่น้องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซื้อจากรถขายกบอะครับซื้อเสร็จก็เอามาเลี้ยงเลี้ยงเสร็จก็ มามามาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับพี่น้อง ทำได้เฉยครับพี่น้องเนี่ย ขยายพันธุ์ได้เฉยครับ แต่ชุมพรน้ำไหลครับพี่น้องฝนตกหลายฝนตกบ่อย กบมันเลย ดื้อน้ำ นี่ครับ กบมันไม่เคยเห็นกล้องครับนี่ครับ มองตาสเลอสลอนสลังเลยครับพี่น้องนี่ดูว่า โอ้นี่ครับตัวใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ลูกกบครับ กระโดดโอ้ ลูกกบ หลายเดือนแล้วครับนี่ จนใหญ่แล้วครับ
ใส่
ได้ประมาณห้าสิบกว่าตัวครับพี่น้อง เกือบร้อยตัวครับพี่น้อง เอามาเลี้ยงขยายพันธุ์ครับ นี่ครับ เลี้ยงได้ครับพี่น้องเลี้ยงได้เลี้ยงได้ ครับขยายพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง โอ้เขาท่าเขาท่า หลานพามาเลี้ยงครับหลานซื้อมาจากรถขายกบแล้วก็เอามาเลี้ยงครับพี่น้อง ผ่านครับผ่าน นี่ครับพี่น้อง ประมาณสี่เดือนครับพี่น้องลูกกบประมาณสี่เดือน นี่ครับเลี้ยงไว้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงอะไรมาหรอกพี่น้องเลี้ยงธรรมชาติ อาหารจักได้กินไม่ได้กินดอกเจ้าของคาแต่เมาเห็นวะ นี่ครับ ประมาณสามสี่เดือนประมาณสี่เดือนแล้วพี่น้องกบประมาณสี่เดือนครับ เนี่ยไก่ก็มีครับ มีทั้งกบทั้งไก่เลยพี่น้อง ไก่ก็หลายครับไก่แถวนี้ขมครับพี่น้อง มีทั้งไก่ชนไก่ตีไก่แจ้ ลูกไก่มีครบครับบ้านนี้ มีของครบ ขาดแต่แม่บ้านครับไม่มี อย่างอื่นมีครบหมดครับ ครับครบหมดเลยนี่ลูกไก่ลูกกระเจี๊ยบต้องเอามาเลี้ยงในสุ่มครับ เลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งไก่ครับตอนเนี้ย ครับบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องมีแค่สามกระชัง นี่ครับ มีสามกระชังครับ เมื่อก่อนเลี้ยงเลี้ยงเป็นซิปครับ สู้ค่าอาหารไม่ไหวแต่ขายดีครับขายโลแปดสิบบาทขายดีครับพี่น้อง ถ้าลอกหนังให้ด้วยโลร้อยยี่สิบ ถ้าขายตัวเป็นๆโลแปดสิบครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเจ้าของไม่มีเวลาก็เลยหยุดครับก็เลยเลี้ยงไว้ เอาเลี้ยงไว้ดูเล่นมั้งครับ ประมาณร้อยกว่าตัว ครับคลิปเดียวขอปิดคลิปแค่นี้ครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย